สวัสดีครับก๊อฟตะวันฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับวันนี้มารีวิวรถของพี่กวางครับ เอฟ ซี จากนครปฐมนะครับตัวนี้เป็น XLT ราคา เก้าแสนสองพัน บาท แต่งรายการอะไรบ้างมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็พาดูครับด้านหน้านะครับตัวนี้ใช้เป็นสกู๊ปนะครับเป็นลายไข่ปลาเกล็ดปลานะครับด้านบนนะอันนี้แบบเล็กๆมินิมอลมินิมอลนะครับไปเน้นที่ไฟหน้าครับไฟหน้าเปลี่ยนเป็นไฟมัสแตงนะครับสี่ step นะครับมีไฟ daylight นะครับพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเลี้ยวสามขีดนะครับวงแหวนที่ตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็ใส่ blue eye เข้าไปนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะครับเป็น FORD สีดำทั้งหมดเลยกันชนหน้านะครับชุดเดิมของตัวรถนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ XLT มีมาให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ใส่ครอบไฟสีดำด้านที่ตัวไฟหน้าเข้าไปครับตัวด้านข้างนะครับใส่เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับสีดำด้านเป็นหมุดเงินใส่แม็กซ์นะครับเป็นลายดอกไม้เข้าไปนะครับตัวนี้ซีรีส์ของตัวแม็กนะครับใช้เป็นยาง Monster นะครับ Monster เอ ที วัน นะครับเป็นแม็กสิบแปดขนาดอยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับแล้วก็ยกความสูงของตัวรถขึ้นหนึ่งนิ้วนะครับแค่นิ้วเดียวพอนะครับตัวนี้ก็สวยแล้วนะครับแล้วก็ตัวลายสติกเกอร์ด้านข้างนะครับใช้เป็นลายโคนสีเทาแบบนี้นะครับใส่ครอบมือเปิดเข้าไปกันศาสตร์แล้วก็ราวหลังคาเพิ่มบันไดข้างของตัวรถนะครับตัวนี้เอาออกครับใส่เป็นบันไดข้างแรปเตอร์เข้าไปแทนนะครับอันนี้เป็นทรงของแรปเตอร์เลยใส่ทรงพี่ใหญ่เข้าไปครับ roll bar ด้านหลังครับใช้เป็น roll bar เหล็กนะ ที ที วาย Off Road นั่นเองนะตัวนี้เป็นทรงขายาวนะครับตัวฮิตอีกตัวหนึ่งนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ก็เท่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวไฟท้ายครับไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Torus นั่นเองนะครับตัวไฟจะวิ่งเหมือนเขากระทิงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นทรงปีกผีเสื้อสามขีดสวยงามแบบนี้เลยแล้วก็กันชนท้ายใช้กันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับใส่ห่วงโอเมก้าสีแดงใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้มีการติดตั้งนะครับกล้องมองหลังเพิ่มเข้าไปที่ตัวโลโก้นะครับปกติจะไม่มีนะตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปก็จะไปออกที่จอของตัวรถเลยโอเคครับสำหรับภายนอกของ XLT คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันสักหน่อยครับผมภายในของ XLT ครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัดด้ายเทาปรับเป็นแบบ manual นั่นเองพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control ไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัติปรับกระจกเป็นพับและปรับไฟฟ้าหน้าจอเป็นหน้าจอ SYNC นะครับรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay XLT มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสอง ครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแล้วก็ใช้เกียร์อัตโนมัติหก speed ที่สามารถเล่นเป็นโหมด manual หรือว่าเป็นโหมดสปอร์ตในหัวเกียร์ตัวเดียวนะครับปรับได้ถึงสามโหมดกันเลยนี่คือภายในของ XLT Auto ราคา เก้าแสนสองพัน บาทครับจบไปอีกหนึ่งคลิปครับผม XLT Gear Auto เก้าแสนสองพัน บาทนะครับอันนี้ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับก๊อฟก็มีทีมงานไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีบริการทั่วประเทศส่งให้ทั่วประเทศนะครับสามารถโทรมาสอบถามหรือติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับ หรือ inbox มาที่เพจกอล์ฟตะวันได้นะครับ แล้วก๊อฟก็มีคลิปที่รีวิวต่างๆ ไว้ในช่อง YouTube ครับกอล์ฟตะวันเหมือนกัน เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนกับรถของพี่กวางครับ XLT Gear Auto เก้าแสนสองพัน บาท สวัสดีครับ